ถ้าไม่ดักโค้งเอน่าจะหลังแท่น โอ้โห เฮ้ย มาวะ ปีบักเนี่ยหลายรอบแล้วผมโดน อุ๊ย ตัวนี้ก็ โอ้โห คืออ่านเกมขาดวะทุกคน สเต็ปคุ้นๆเฮ้ย ก็หลังจากที่ผมได้ผันตัวเองไปเล่นแต่ปืนลูกซองมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> ทุกวันนี้ฟอร์มการเล่น snipe ของเราจะยังเหมือนเดิมไหมนะครับ โอ้โหวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการกลับมาดึงฟอร์มการเล่น snipe ของเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่า <laughs> สเต็ปการเล่นของเราจะยังเปลี่ยนไปไหมนะครับ เพราะว่าโอ้โหไม่ได้จับ snipe มาสักระยะหนึ่งเลยนะครับ โอ้โหเล่นแต่แบบลูกซองอย่างเดียวเลยอะ ก่อนหน้านี้เพิ่งมาทำคลิปลูกซองมาด้วยนะครับ แล้วก็ แต่ยังไม่ใช่ซองควงนะไปเล่นซองที่เป็นลุ้นกล่องสุ่มกล่องนะครับ เป็นซองรัวนะ ติดมากครับลูกซองกระบอกนี้ เอาละทุกคนโอ้โห ดูสองฝั่งแล้ว มันยังแบบว่า ไม่ค่อยจะสูสีเท่าไหร่นะครับผมด้วยจำนวนคนแล้วด้วยนะฮะ my god เอาละทุกคนแต่ก็โอ้โห วัดอะไรไม่ได้ครับเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ โอ้โหถือว่า เป็น Barrett ในรอบหลายๆวันเลยนะครับในหลายในหนึ่งอาทิตย์เลยก็ว่าได้นะครับผมโอ้โห ยังคงคิดว่า ถ้าเป็น Barrett ผมก็ยังโอเคกับการยิง snipe อยู่เสมอนะครับ เพราะว่าความแม่นยำและความแรงของปืนนี้ <laughs> ยังคงเป็นอะไรที่ standard สำหรับสาย Barrett อยู่ดีนะครับผมโอ้โห เอาวะมาเว้ยมาเว้ย พร้อมลุยครับพร้อมลุย ขอพักลูกซองไว้ก่อนนะครับช่วงนี้เดี๋ยว อยากไปเล่นซองควงมากเลยรอติดตามกันนะครับซองควงมาแน่ มาแน่แต่แค่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เฮ้ย เอาวะทุกคน ผมบอกเลยนะครับว่าห้องเนี้ยด้วยความที่โนมาโคแล้วก็เบเล่สับไวนะครับอาจจะทำให้ฟอร์มของเราเนี่ยกลับมาในเกมนี้ได้นะครับ หรือเปล่า <laughs> ต้องมาดูกันนะฮะโอ้โหยิงไม่ค่อยโดนจริงครับทุกคนช่วงในช่วงนี้ อุ๊ย ต้องหันกลับมาจับ Barrett ซะหน่อยแล้ว ไม่ได้แล้วนะครับผม ซองก็ยิงไม่โดน <laughs> ไปกลับยิง snipe ก็ยิงไม่โดนอีกสภาพ มานะคิดว่า โอ้โห เล็งตรงไหนออกตรงนั้นเฮ้ยมาแล้วอ่ะทุกคน เริ่มมาเริ่มมา เฮ้ย ยังคงทำได้ดีนะครับสำหรับปืน Barrett เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง นะครับผม โหวันนี้จะสับมีดบ่อยนะเพราะว่าสับกับ Butterfly Knife นะครับผมโอ้โห <laughs> มีดดีมีดดี มีดนี้มีดโปรดเลย แต่ว่าไม่ค่อยใช้นะครับเพราะว่ามีดนี้ต้องใช้ cash ซื้อนะครับผมตังค์ไม่ค่อยมี เลยจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับอุ้ย อันแน่ ดักยาวเพียบเลยนะครับไม่ออกไปดีกว่า จังหวะนี้เอ้ยโอเคเพื่อนเราอยู่ของ A อยู่ครับ ให้เพื่อนดันไปแล้ว จะขอไป support ตรง จุดอื่นดีกว่าอุ้ย โอ้โหเพื่อนเราทางยาวล่วงหมดเลยนะครับ กลับมาเล่นด่าน standard อย่างลักซ์วิล คิดว่าโอ้โห เพื่อดึงฟอร์มกลับมาครับทุกคน โอ้โห เฮ้ยเอาว่า อุ้ยตกตกเล็งตรงไหนมาตรงนั้นจริงๆวะทุกคน เหมือนอ่านเกมขาด <laughs> สภาพเนี่ยมาแน่มาแน่ครับรอเลย เฮ้ยทีนี้ไม่มีใครเข้าบีมาเลยอะ พอพอตั้งใจแล้วไม่มีใครมาตามเป้าเราเลยนะครับผม น่าจะทำ A แล้วแบบนี้ผมคิดว่านะครับ อุ๊ย โห เกือบ My God เดี๋ยว ขออนุญาตฟังเสียงนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ดักโค้ง A น่าจะหลังแท่น โอ้โห เฮ้ย มาวะ อุ้ย เอาเหลือสองคนเนาะโอ้โหผมนึกว่าคนสุดท้ายนะครับเนี่ย เฮ้ย เริ่มมาแล้วว่ะทุกคน <laughs> เฮ้ย สเต็ปที่เราคุ้นเคยนะครับผมสำหรับการเล่น snipe ตามสไตล์ของเรา ต้องบอกเลยว่า ตอนนี้ทำให้ผมนึกถึงคลิปที่ผมอ่ายิงกับ จี เอ็ม เลยว่ะทุกคนแบบ คือมันคล้ายๆ timing แบบนี้แหละผมบอกเลยนะครับว่า เล็งตรงไหนออกตรงนั้นจริงๆว่ะ timing คือโคตรดีอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ยังไม่เสมอไปนะครับเรายังไม่สามารถ นำ win ห่างเขาได้นะ จริงๆห้องเนี้ยโอ้โหถ้าดูจากตัวละครแล้วก็ผู้เล่นสองฝั่งแล้วนะครับโคตรตึงนะครับผม ผมคุ้นฝั่งแดงหลายคนมากเลยที่แบบยิงโคตรโหดนะ เพื่อนเราตายยาวอีกแล้ว อุ๊ย โอ้โหมาแล้ว เอ้ย โอ้โหไม่โดน เฮ้ยกระสุนกระสุนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นอยู่ อุ๊ย เฮ้ยเอาว่ะทุกคนเนี่ยมันเป็นแบบ timing เกมแบบเดจาวูแล้วผมนึกถึงคลิปที่ยิงกับ จี เอ็ม แล้วทุกคนแบบ timing ดันรับวิวแบบนี้นะครับ อย่างชอบเลย เอาละครับผมฟอร์ม snipe ผมว่าเริ่มเริ่มมาละ ฮ่าย รู้ว่าเกมนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะฮะ อุ๊ย สเต็ปคุ้นๆเฮ้ยสเต็ปคุ้นๆเอาว่ะเอาว่ะ แสดงว่าฟอร์มเราเริ่มมาละ เดี๋ยวสเต็ปเหมือนอะไรหรือเปล่า อุ๊ย โหคือแบบกำลังขิงอยู่เลยทุกคนไม่น่าพูดเยอะ <laughs> ตายเลยนะครับสภาพโอ้ยกระตุกกระตุก ในคลิปจะกระตุกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปจะกระตุกไหมเนี่ย ถ้าในคลิปกระตุกบางช่วงขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้คอมแหลกมากเลยไม่รู้เป็นไรครับตั้งแต่ แต่ไปเล่นลูกซองมานี่ เอาละโทษลูกซองเงี้ย <laughs> เอาวะโอ้โหดูดูจากเสียงปืนครับทุกคนนี่ขนาดห้องนี้โนมาโคนะครับ คือเขายิงกันโหดมากอะ เนี่ยผมบอกว่าเดี๋ยวยาวมาแน่เลยเพราะว่าเขาดักยาวทุกตาเลยนะครับเพื่อนเราดันยาวไปตายทุกตา อุ๊ย โห Barrett ทางนั้น Barrett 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 อุ้ยมาแล้วเอเข้าแล้วเพื่อน โอ้โห เอเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ย อืมว่าเสียงอยู่ตรงไหน โหไม่ชอบโมเมนต์นี้เลยว่ะทุกคน เฮ้ย อุ๊ยเอาวะโดนเฉย ใจเย็นนะยู เนี่ยผมว่าบีบักอะแน่นอนครับเหมือนตาที่แล้วอะอุ๊ย โหถ้านันนี้โดนนะแบบ ลงมาสามแยก อย่างชอบออกคนละตัวกันนะครับผม โอ้โหสามแยกสองคนบ้านเล่นสองคน เฮ้ย เอาวะไปไงสเต็ปสเต็ปไปกันทุกคนสเต็ปคุ้นๆป่ะ นี่ฟอร์มเรากลับมาแล้วนะฮะสำหรับ sniper ของเรานะครับผมหรือเปล่า นี่เป็นพ่อบ้านเล็ด โหผมบอกเลยผมนึกถึงถึงคลิปที่ยิงกับ จี เอ็ม เลยครับ timing แบบนี้เลย เล็งตรงไหนออกตรงนั้น ศรัทธาใน timing ตัวเองครับทุกคน อุ้ย ไม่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 เดี๋ยว ไม่ อุ้ย โอ้โหยาวหลุดแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้โห เอาละถ้า เอ ลงมาผมตายเนี่ย เมื่อกี้น่าจะลง A น่าจะลง เอ ไปแล้วนะครับ โอ้โหไม่น่าพลาดเลย อืมมีแก๊สพิษด้วย เรียบร้อยครับ เอ เข้าไปแล้ว เนี่ยเหมือนเดิมทุกคนผมว่านะ บีบัคกับสามแยกเนี่ย เอาวะไม่คิดว่าจะมีนะครับท่าน เอ ด้วยเลยเผื่อมีมีจริงด้วย รอบนี้ผมขอลงสามแยกนะ ผมว่ามีดักแน่นอนครับ บีบัคเนี่ยหลายรอบแล้วผมโดน อุ๊ย ตัวนี้ก็ โอ้โห คืออ่านเกมขาดวะทุกคนคือแบบมันคือเดจาวูเลยอะแบบเอ้ยโอ้โหขิงหน่อยวะ <laughs> เฮ้ยเกิน เอาว่ะสเต็ปคุ้นๆไหมล่ะ
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting.